ชาวเน็ตเม้นแรงหลังปรางกัญญ์ณรัณลงรูปคู่เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ เกรียนคีย์บอร์ดไม่จบจริงๆกับประเด็นคู่จิ้นเจษ เจษฎ์พิพัฒน์และปรางกัญญ์ณรัณ แม้หนุ่มเจษจะออกมายืนยันไปแล้วว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น สาวปรางไม่ใช่มือที่สามที่ทำเลิกวิววรรณรส แต่ล่าสุดสาวปรางกัญญ์ณรัณก็ได้ลงคลิปเบื้องหลังเพื่อโปรโมทละครกับฉากสวีทใต้น้ำพร้อมแคปชั่นบอกว่าเอาเบื้องหลังฉากใต้น้ำวันนี้มาฝาก แต่กลับมีคอมเมนต์มาแซะว่าไม่เปิดตัวว่าคบกันเลยล่ะ จะมาพูดว่าเพื่อนโปรโมทเพื่อละครเรื่องอื่นไม่เห็นจะโปรโมทเยอะขนาดนี้ จนแฟนๆของสาวปรางต้องออกมาปกป้อง เช่น ทำไมเรื่องอื่นจะไม่ลงลงเยอะแยะ ช่วงที่คู่กับปั้นจั่นก็ลงจนคนจิ้น ไม่เห็นหรือว่าตั้งใจจับผิด ตอนเขามีแฟนเขาก็ลงรูปกอดกับคนอื่นจนเป็นคู่จิ้นเลย เป็นอะไรเขาจะคบไม่คบก็เรื่องของเขาชีวิตของเขา